สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับ เรื่องมอเตอร์สตาร์ทนะครับแล้วก็ระบบการสตาร์ทของรถกอล์ฟเนี่ยนะครับ คือว่าปัญหาเนี่ยคือว่าลูกค้าบอกว่า มอเตอร์สตาร์ทเสียนะครับ สตาร์ทแล้วพอตอนเช้ามาเนี่ยสตาร์ทไม่ติด แล้วแต่พอมาส่งมาทางเราเนี่ยเราก็ ตรวจเช็คดูแล้วเนี่ยแล้วเราก็ซ่อมไปแล้วเราก็บอกว่า ปัญหาหลักๆมันอยู่ที่แบตเตอรี่นะครับ ปัญหาหลักๆมันอยู่ที่แบตเตอรี่ แต่อันนี้พอกลับไปเขาก็ยังบอกว่าทางช่างแบตเขาบอกว่าแบตไม่เสีย นะครับ แต่นี้คือถ้าเป็นอย่างนี้เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับคือถ้าโดยทั่วไปเนี่ยถ้ารถยนต์เนี่ยถ้าแบตเตอรี่เนี่ยครับ มี12โวลต์นะครับ เนี่ยเราถือว่าแบตมีไฟนะครับ ถ้าเป็นรถเก๋งเนี่ยสตาร์ทติดนะครับ สตาร์ทติดครับแต่เป็นรถกอล์ฟเนี่ย มันจะแตกต่างไปนะครับมันอาจจะไม่ติดก็ได้ถ้าแบต12เนี่ยอาจจะไม่ติดเราต้องดู ความเป็นกรดของเขาค่าถพเขาด้วยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับ เนี่ยครับแบต วัดได้12โวลต์กว่านะครับ แต่เวลาเราวัดถพเห็นไหมครับ อันนี้ก็1175ครับ เห็นไหมครับ เนี่ยคือค่าความถ่วงจำเพาะ บางเซลล์เนี่ยมัน อันนี้ถือว่าพอได้แต่ก็ยังถือว่าต่ำนะครับสำหรับ12โวลต์เนี่ย เห็นไหมครับปัญหามันอยู่ที่แบตนะครับมัน ลูกค้าก็ไม่เชื่อนะครับว่าเป็นที่แบต ผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงแต่เนี่ยครับเซลล์นี้ได้ครับเซลล์นี้ค่าถพเห็นไหม เนี่ยถพมันเด้งสูงเนี่ยโอเค แสดงว่าช่องนี้ใช้ได้ ช่องนี้ก็ใช้ได้ นะครับ ก็ อันนี้ก็ สูสีนะครับผมเวียนก็คือเท่าที่เห็นก็คือ2ช่องนะฮะ ช่องนี้ก็ถือว่าต่ำกับ3ช่องครับ เนี่ยครับคือถ้าเป็นอย่างนี้คือถ้ามันไม่ค่าถอพอเนี่ยไม่2 1 2 2ขึ้นเนี่ยครับ มัน มีปัญหาแน่ครับคือสตาร์ทติดก็จริงแต่ถ้าเรา ปล่อยทิ้งไว้ครับ พอตอนเช้ามามันก็จะไม่ติดครับเพราะว่ามันมีการคาย คายในตัวแบตเตอรี่เองนะครับทำให้ไฟไม่พอในการที่จะสตาร์ทติด นะครับ ถึงแม้ว่าเราจะวัดโวลต์ได้ 12 โวลต์ก็ตามนะครับ ต้องดูตรงนี้ด้วยนะครับ เนี่ย 12 เห็นไหมครับ 12 เนี่ย เป็นรถเก๋งรถอะไรเนี่ยต้องสตาร์ทติดนะครับ แต่เนี่ยแบต ต้องไปแก้ที่แบตครับ คือถ้าอย่างนี้เราเวลากระแสชาร์จอัดเข้าไปเนี่ย มันก็อัดได้น้อยนะครับเพราะเมื่อกี้ผม ทำ ลอง สตาร์ทเครื่องแล้วนั่นนะครับ ก็คือพอ กระแสชาร์จได้น้อย เวลามันเก็บได้น้อยเวลาใช้มันก็ใช้ได้ไม่นานนะครับ อย่าหลงประเด็นนะครับ บางทีหลงประเด็นไปเป็นมอเตอร์สตาร์ทนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็อีกคันหนึ่งครับมอเตอร์สตาร์ทมานะครับ คือ ส่วนใหญ่จะหลงประเด็นอันนี้ก็มอเตอร์สตาร์ทอีกลูกหนึ่งนะครับ ที่เขาส่งมานะครับ คือดูที่แบตก่อนนะครับ อย่าลืมวัดค่าถอพอนะครับ ควรจะมีไฮโดรมิเตอร์นะครับ เนี่ยครับ ก็คือถ้าไม่ขึ้น ค่าถอพอไม่ขึ้นสูงเนี่ย <coughs> ทุกช่องนะครับ มี6ช่องต้องเท่ากันหมดนะครับ ไม่งั้นให้คุณเปลี่ยนแบตก่อนนะอย่าเพิ่งถอดมอเตอร์มานะครับ โอเคนะครับ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ